Soon I'm done helping this scrapper.
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
Okay, stay safe.
ก็ตอนนี้นะฮะเราอยู่กับเกม Tower of Fantasy นะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะมาสุ่ม มาสุ่มกาชาหน่อย อยากจะรู้ว่าจะได้อาวุธอะไร อันนี้เป็นอันนี้เป็น ไอ ดี ใหม่นะ จะเรียกว่า ไอ ดี ใหม่ดีไหมเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่เซิร์ฟ Sagalet นะครับ เป็นตัวใหม่เลยนะฮะ อืม ตอนนี้ จากเท่าที่ดูดูมานะ ผมเนี่ย ก็มีความคาดหวังอยู่นะ เนี่ยอยากได้อาวุธนี้ หมัดนะครับ เคียว หมัดกับเคียว เอาจริงๆ แค่หมัดกับเคียว ส่วนปืนเนี่ย ยังไม่มั่นใจนะว่าจะเป็นอาวุธไหน ปืนก็ได้นะ เอาจริงๆอะแต่ว่าหลักๆ คืออยากได้หมัดกับเคียวมากกว่านะครับ อะไรก็ได้ ถ้าได้สองอย่างนี้คือไม่เกลือทุกคนอยากได้เคียวมากนะฮะ อาวุธอื่นเอาไว้ก่อนแต่จริงๆได้ปืนอ่ะดีนะ เพราะว่าเวลาตีบอสผ่านด่านอะไรอย่างเงี้ย มันมันมันสู้ง่ายนะครับ อาวุธระยะไกลมันไม่ต้องเข้าไปชิด ไม่ต้องแบบไปเสี่ยงโดน damage บอสอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มาเดี๋ยวขอ รับของก่อนเลยแล้วกัน อ่า ของจะอยู่ตรงนี้นะฮะ โห รับสิบลูก รู้สึกว่าตอนต้นเกมเนี่ย สุ่มสามสิบโลเนี่ยจะได้ เอ เอส อาร์ แน่นอนหนึ่งชิ้นนะฮะ แต่ว่า ขอให้อย่าเกลือก็พอ เพราะว่ามันได้แค่ครั้งเดียวเนาะ อันนี้คืออะไร โอเค พาร์ทใช่ไหม น่าจะครบหรือยัง ขออนุญาตรับของแป๊บนึงนะครับ ให้ครบก่อน น่าจะครบแล้วปะ หรือว่าต้องสุ่มก่อน อ๋อ นี่นี่นี่ รับนี้หนึ่งอัน รับ เอ้า เด้งออก อันนี้ รับ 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 โห นี่ บรรลุสามล้าน ยอดสามล้านนี่คือได้ของขนาดนี้เหรอ ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย โอเค น่าจะครบแล้วนะฮะ มาดูกันดีกว่า สามสิบสอง บังคับอีกปะเนี่ย บังคับเหรอ ม่วงก็บังคับ อันนี้คือ ไอ ดี ใหม่เลยนะ คือของทั้งหมดก็คือแจกไม่ต้องฟาร์มอะไรเยอะเลยนะ แค่เล่นตามเนื้อเรื่องนะครับ สำหรับใครที่รี ไอ ดี หรืออะไรเงี้ย จัดได้เลยนะฮะ มาดูของม่วงก่อน ม่วงมันค่อนข้างจะเกลืออยู่แล้วนะ อย่างที่รู้ๆกันนะครับ เห็นปะ ของฟ้า ของเกลือนะครับ <laughs> มาดูนี่ดีกว่า ของทอง สามสิบ มีการันตีหนึ่ง จัดไปทุกคน ถ้าได้ของส้มทั้งสองชิ้นนี่ คือโคตรดวงดี เรียกว่าโคตรดวงดีเลยก็ว่าได้ แบตเตอรี่ ของฟ้าอีกแล้ว ดาบ เฮ้ย หอก หอกฟ้าเหรอ มันมีหอกฟ้าด้วยเหรอ เคยเห็นแต่หอกม่วงนะ เฮ้ย ธนู อูตกใจ ตกใจ นึกว่าได้ เอ เอส อาร์ โอเค ผ่านไปด้วยดีนะครับ สิบโลแรกจัดไป ถ้าสุ่มครบ แปดสิบ โลนะครับ จะได้การันตี เอส อาร์ แน่นอน หนึ่งเหมือนกัน หนึ่งชิ้น นะฮะ แต่ระหว่างนั้นก็คือถ้าดวงดีก็มีโอกาสออกนะ แต่โอกาสมันออกน้อยมาก น้อยโคตรๆ เฮ้ย อ๋อ เอ้ย มัน อันนี้มัน มันล็อกปะเนี่ย มันล็อกใช่ไหม ผมนี่สุ่มได้ตลอดเลย เปิดตอน สามสิบ สามสิบ โลแรกนี่คือจะมีอาวุธพวกนี้มาตลอดเลย นี่มันล็อกปะเนี่ย โอเค อันนี้ที่ไม่กดข้าม เพราะว่าอยากลุ้น อยากลุ้นนะฮะ โอเค อันนี้แหละนะครับ มันต้องมาแล้วแหละ จริงๆ อุ้ยลุ้นอย่างนี้มัน เฮ้ย อะไร เอส อาร์ อ๋อ ตกใจนะครับ ตกใจ งงเลยตัวอะไร ขอพี่เคียวหน่อยได้ไหม พี่เคียว พี่เคียว อุ้ยใจเต้นแล้วทุกคน <laughs> ใจเต้น เฮ้ย อะไร เฮ้ย support มันจะเกินไปมุ้ย โอ้ทุกคน support เหรอ จริงจังปะเนี่ย ไม่เคยเล่นอาวุธนี้เลยนะทุกคน ไม่เคยเล่นจริงๆ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยว ชุดผมอยู่ไหนอะ ชุด เอาใช้อันนี้ เครื่องแต่งกาย ไหนลองใช้ดู เป็นไงอะ มันไม่เข้ากับสีเลยนะ เอาใส่ไปก่อนได้ไหม จริงๆอันนี้ก็เท่อยู่นะ ใช้เดิมก่อนดีกว่านะครับ ไหนอาวุธ เฮ้ย คือเอาจริงๆนะ แบบตรงๆเลยทุกคน หอกมาเล่นยังไง ไหนๆเราก็ได้มาแล้วนะครับ มันก็ต้องลองจัดดูซะหน่อยละ เดี๋ยวไปดูความสามารถของน้องหอกหน่อยดีกว่าว่ามัน ว่ามันทำอะไรได้บ้าง แคปซูลนุ้ยทุกคน เกินไปมุ้ย อาวุธผม นี่คือหอกใช่ไหม เฮ้ย เวทเหรอ โอ้โห งานเข้าแหละ จะเล่นยังไงวะเนี่ย <laughs> ได้บู support มาทุกคน ไหนๆก็ไหนๆขอลองอ่านคุณสมบัติก่อนได้ไหม โอ้ภารกิจเพียบเลยนะฮะ เดี๋ยวเราเก็บค่อยเก็บตังค์ซื้อเพิ่ม เดี๋ยวขออ่านหอกก่อน หอกมันทำอะไรได้ ชาร์จเต็มจะแช่แข็ง เป้าหมายเป็นเวลาสองวินาที ปล่อยให้ถูกแช่แข็งหกวินาที ทำลายเปลือกน้ำแข็ง เพิ่มความเสียหาย ขนาดถูกน้ำแข็ง อาวุธเป้าหมายมีอัตราชาร์จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังใช้ skill เอช พี ต่ำสุดภายใน สิบห้า เมตร รักษา ยี่สิบห้า ของ Attack และฟื้นฟู ห้าสิบ อืม นี่ผมจะมาสายนี้จริงเหรอ ผมนึกภาพตัวเองตอนเล่นไม่ถูกเลยทุกคน ไหนตุนไอหอกนี้มันดีไม่ดียังไง ใคร ใครที่รู้มาแนะนำได้นะครับ คือผมแบบเล่นหอกไม่เป็นอะ เครียดเลย เดี๋ยวดู skill หน่อย อันนี้คือ ulti มันคืออะไร อ๋อไอ้เมื่อกี้ที่อ่านใช่ไหม โอเค ประมาณนี้ทุกคน จุดเริ่มต้น อี พี แรกผมใน Sagalet นะฮะ ไว้เจอกัน ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ